สวัสดีจ้า SMH โรงเกลือนะคะโกดังพลอยไพลิน 2 B1 จ้า สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้น้องจะแนะนำเป็นงานกระเป๋านะคะ เป็นงานกระเป๋า mix bag นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่างานกระเป๋าเราสวยแค่ไหนนะจ๊ะพี่ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆกระสอบนะคะสำหรับใครที่สนใจงานกระเป๋าก็เข้ามาชมคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มให้ดูแล้วนะคะ นี่เป็นงาน กระสอบกระเป๋านะพี่ดูความสวยนะคะ ดูความสวยนะคะ พี่เห็นไหมอันนี้มันมีมุกมีอะไรด้วยเนาะอันนี้เป็นงานกระเป๋านะคะ พี่ๆจ๋าเป็นงานกระสอบกระเป๋าสวยๆนะคะ นี่นะคะ ใบนี้เป็นงานกระสอบกระเป๋านะคะหนึ่งกระสอบได้ประมาณ200กว่าใบนะคะ ครั้งล่าสุดที่เราเปิดให้ลูกค้านะคะ มีงานแบรนด์ผสมเยอะมากนะคะ งานแบรนด์เยอะมากนะคะ แล้วก็มีทั้งใบเล็กใบน้อยนะคะ เป็นงานกระสอบกระเป๋านะคะนี่เป็นงานกระสอบกระเป๋าแบบอัดลูกนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นลูกๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ร้านขายส่งเขาก็จะเอาแกะกระสอบแบบนี้นะคะ แกะแล้วก็เอาไปแบ่งขายให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เราเป็นร้านขายส่งเลย เราขายส่งแบบนี้ลูกค้าเอาไปแกะนะคะ แล้วจะเอาไปขายส่งหรือว่าจะเอาไปขายเป็นใบๆก็ได้นะคะ ลูกค้าเห็นนี่ไหมคะ ลูกค้ารู้ใช่ไหมคะว่าอันนี้ คือยี่ห้ออะไร อันนี้คือยี่ห้อโค้ดนะคะ mix brand นะคะ แบรนด์เยอะมากนะคะสำหรับอันนี้นะคะ นี่คือกระสอบกระเป๋านะคะ มีแบรนด์เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเรื่อยๆนะคะ ไม่มีการคัดหัวออกนะคะ ในนี้จะมีกระรวมแบรนด์อยู่นะคะ ลูกค้าจะได้คุ้มค่าแน่นอน 45 กิโล 2,050 บาทเท่านั้นนะคะ 2,050 บาทเท่านั้นสำหรับกระสอบกระเป๋านะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆนะคะ เป็นงานกระสอบกระเป๋าที่ไม่ผ่านการคัดนะคะ เป็นงานกระสอบกระเป๋าที่ไม่ผ่านการคัด ก็คือว่าลูกค้าจะได้ของดีทั้งกระสอบเลยนะคะ ก็คือ ไม่ได้พูดว่าของดีเนาะ ลูกค้าจะได้ของที่ยังไม่เคยคัดนะคะ เป็นงานกระสอบที่มาจากต้นทางเลย เป็นงานกระสอบที่มาจากต้นทางไม่ผ่านการคัด ลูกค้าเอาไปคัดเองได้เลยนะคะ ยังมีแบรนด์อยู่นะคะ ยังมีแบรนด์ยังมีของดีๆ ให้พี่ๆลุ้นอยู่นะคะ กระสอบนี้ยังมีของดีๆ ให้พี่ๆลุ้นอยู่นะคะ กระสอบกระเป๋ามันกระสอบกระเป๋า 45 กิโลจะมีทั้งใบเล็กใบใหญ่นะคะ พี่ตก 220 กว่าใบนะคะ ครั้งที่เปิดล่าสุดสามารถย้อนดูรีวิวได้นะจ๊ะ ในหนึ่งกระสอบนี้ 45 กิโล ปกติ 2,900 3,500 วันนี้เราขาย 2,050 บาท ยังมีแบรนด์นะคะ ถ้าพี่ตาดีนะคะ พี่จะเห็นว่า มันมีแบรนด์อะไรบ้างที่อยู่ตรงตอนนี้นะคะ ถ้าพี่ๆขายกระเป๋าก็จะรู้นะคะว่า มีแบรนด์อยู่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่นะคะพี่ หนึ่งกระสอบ 45 กิโลนะคะ งานสวยๆพี่เห็นไหม งานสวยๆนะคะ 45 กิโลนะคะ 2,050 บาท ราคาพิเศษสุดๆนะคะพี่ ราคาพิเศษสุดๆ ราคาโรงงานนะคะ ราคาพิเศษสุดๆนะคะ 2,050 บาทเท่านั้น ถ้าใครสั่งตอนนี้พรุ่งนี้เราจะส่ง ลูกค้าอาจจะได้ลูกนี้ ลูกนี้ก็คือเห็นชัวร์ๆว่ามีแบรนด์แล้วนะคะ ใบเดียวนี่ก็คุ้มแล้วค่ะสำหรับลูกนี้ เดี๋ยวเราให้ดูตัวอื่นนะคะ นี่ค่ะ เป็นงานกระสอบกระเป๋านะคะ เป็นงานกระสอบกระเป๋าอยากให้ลูกค้าดูนะคะ ดูค่ะ ดูความสวยนะคะ เป็นงานกระสอบกระเป๋า ถ้าใครสนใจกระสอบกระเป๋าทักมาได้เลยนะคะ ของมีพร้อมส่งนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจกระสอบกระเป๋า 2,050 บาทเท่านั้นจ้ะพี่ ใครรับทักมาได้เลยนะคะ พรุ่งนี้จะส่งให้เลยจ้า เดี๋ยวแม่ค้าจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูจ้ะพี่ๆจ๋า